ผมวันนี้มารับรถครับที่เต็นท์วิสารออโต้คาร์ครับเซลล์ที่ให้บริการคือน้องไอราดาครับบริการดีมากมากกว่าที่เราไปหลายๆที่นะเราก็มามาที่เนี่ยน้องมีคำตอบให้ พยายามที่จะหาทางออกให้อะไรหลาย ๆ อย่างครับทำทำทำให้วันนี้ได้มารับรถได้เร็วครับก็อันความประทับใจอันดับแรกที่มาที่เต็นท์วิสารออโต้คาร์นะครับอันดับแรกเลยเราเรามาถึงก็จะมีที่พักรับรอง แล้วก็มีหลาย ๆ โซนสำหรับโซน outdoor หรือ indoor อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีพนักงานมาต้อนรับ มีน้ำเย็น ๆ มาให้รับประทานนะครับแล้วก็เซลล์ที่ให้บริการก็บริการได้ดีให้ข้อมูลได้ครบถ้วน บางครั้งบางทีเราติดปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็จะมีการให้คำแนะนำนะแล้วก็หาทางออกให้ให้เราเนี่ยได้ได้ได้สะดวกอะได้สะดวกในการทำทำธุรกรรม แล้วก็ได้ออกรถว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าบริการยังต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอย่างนี้นะมันก็ครบทุกบริการจริงๆครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาออกรถที่เต็นท์วิสารออโต้คาร์นะครับเพราะว่าที่เนี่ยที่ผมดูดูหลายๆคันเนี่ยมันมันมีหลาย ๆ หลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ คลาสที่เราต้องการแล้วก็จะมีคันหนึ่งเนี่ยที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ นะครับคุณอยากจะดูในรุ่นของรุ่นที่มันพอดีพอดี หรือว่าจะเป็นรุ่นในระดับของ High End เขาก็มีให้คุณได้เลือกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยลองมาที่วิสารออโต้คาร์นะครับผมว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ได้รถที่ถูกใจคุณแน่นอนครับน้องไอราดานะครับเซลล์ที่วิสารออโต้คาร์เนี่ยสุดยอดจริงครับ